วันนี้เป็นไอ้หนุ่มเครื่องไฟ <laughs> อันนี้มีงานประชุมผู้ปกครองนะครับ แต่ว่าครูหมูไม่อยู่นะ ก็เลยเปิดเครื่องเสียงไว้ให้เขานะครับ นะเรามีงานแห่เนาะ เดี๋ยวติดตามได้นะครับ อ่าสำหรับงานแห่ของเราเช้านี้นะครับ ที่อำเภอบ้านบึงครับผม จะแง้มฝาประตูไปสักหน่อยนะ เปิดข้างหลัง ให้มันระบายอากาศ